Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้เราอยู่ที่ทะเลบางแสนนะจ๊ะ โอ้โห นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็พาสัตว์ต่างๆมาเล่นน้ำทะเลด้วย โอ้โห ก่อนที่จะไปเล่นน้ำทะเลมันมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย ขอโดดลงมาเล่นน้ำก่อนละกัน buffalo ควาย โดดลงไปเล่นน้ำเลย พร้อมยังน้องๆ ซุ่ม buffalo ควาย ตัวไหนอยากเล่นอีกนะ มา ต่อไปพี่วัว cow วัว พี่วัวเป็นแม่วัวต้องค่อยๆกระโดด มอ มอ ซุ่ม cow วัว มอ มอ โอ้ แล้วก็พี่ช้าง elephant ช้าง เป็นเป็นซุ่ม
นั่นบ่อน้ำสวยมากเลย
ค่ะ เดี๋ยวสัตว์ต่างๆจะไปเล่นบ่อน้ำนู้นนะ
มีบ่อน้ำสามบ่อ
elephant ช้าง
จ้ากลางบ่อ
king kong king kong สีส้ม orange สีส้ม โว้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตรงนั้นกันอยู่นะ น้องๆ อ่า โดดบ่อน้ำได้ก่อน โอ้ มีน้ำมาเติมด้วย กอริลลา โอ้โอ มี crocodile ด้วย crocodile ตัวอะไรเอ่ย จระเข้ นี่จระเข้เล่นน้ำ โอ้โห น้ำเริ่มเต็มแล้วนะ แล้วก็ dinosaur ไดโนเสาร์ โอ้ ตัวสุดท้าย Police dog สุนัขตำรวจ bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะ